สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะจ๊ะ อ่าวันนี้นะคะน้องฝนก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอพี่ๆกันค่ะ ตรงนี้เลยนะคะที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะ มีในส่วนของวันนี้น้องฝนมานำเสนอรถตอนเดียวโฟวินทำเงินนำงาน รถตอนเดียวโฟวินเข้าไร่เข้าสวนกันนะคะพี่ๆสภาพรถเนี่ยนะคะเห็นได้ชัดเลยว่าของน้องฝนมีรถให้เลือกเยอะมาก มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ มีทั้ง Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ และ Toyota Revo เครื่อง สองจุดแปด นะคะพี่ตรงนี้เลยใครอยากได้คันไหน ซี เอฟ เอาได้เลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะน้องฝนมีโปรโมชั่นเด็ดๆค่ะพี่ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขับฟรี เก้าสิบ บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลค่ะ และมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าพี่ๆซื้อรถรุ่นไหนไปกับน้ำฝนซื้อรถคันไหนไป พี่ก็จะได้บัตรนั้นไปทันทีเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถ กด Subscribe ให้น้ำฝนนิดนึงนะคะ ฝากกดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ สนใจอยากจะดูรถ สนใจอยากจะซื้อรถของน้ำฝนนะคะ มีทั้งหมด สี่ สาขาค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพ มีนบุรี หนองจอกค่ะ และโซนอีสานอยู่บุรีรัมย์นะคะ แล้วก็สาขาที่น้ำฝนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ ตรงข้ามกับมอตาปีเก่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี และอีกหนึ่งสาขาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะอยู่ตรงข้าม จะอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ พี่ ใครที่สนใจอยากจะมาดูรถติดต่อน้ำฝนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า มา เดี๋ยวตามน้ำฝนมาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะคะ นี่เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่คันแรกเลยนะคะ จะให้ดูในส่วนของ Isuzu D-Max Spark อี เอ็กซ์ เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เลยค่ะ ป้ายทะเบียน สามสามหกสี่ คันนี้นะคะ สภาพรถสวยมากนะคะ เป็น <coughs> สีเทาแรมโบ้นะคะ พี่สีเทาแรมโบ้เนาะ ดวงไฟนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ ไฟหน้านะคะ ใสกิ้ง ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้สองจุดนะจ๊ะ นี่ไฟตัดหมอกมาให้สองจุดนะคะ <coughs> ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะพี่ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ยางแม็กซิสนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยางแม็กซิส ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นี่เลย นี่นะจ๊ะ อ่า แม็กก็แม็กแต่งแล้วนะคะ พี่สภาพตัวรถสวยมากนะคะ มีซุ้มโป่งล้อมาให้นะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ แล้วก็มีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ นี่มีเม็ดทับทิมมาให้นะจ๊ะ Spark อี เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้ำฝนพาชมรายละเอียดรอบคันนะคะ นี่ ข้างหลังนะคะ นี่มี สี่คูณสี่ ดิฟล็อกนะคะ ด้านหลังก็มีกันชนหลังมาให้นะคะ สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ ทุกคันเลยนะคะ จะใส่ของใหม่มาให้นะคะพี่ นี่แม็กไลเนอร์ยังไม่มีรอยขาดไม่มีริ้วรอยนะคะ สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ สภาพสวยนะคะพี่ นี่คันนี้นะคะเป็นคันแรกเนาะที่น้องฝนพามาดูนะจ๊ะมีอีกนะคะไม่ใช่มีแค่คันนี้คันเดียวนะคะมีอีกนะจ๊ะพี่อ่ะ คันที่สองค่ะคันนี้นะคะ Isuzu D-Max Spark อี เอ็กซ์ เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะมือเดียวป้ายแดงคันนี้น้องเลขไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่า ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะมีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองจุดเลยนะคะพี่ๆมีซุ้มโป่งล้อมาให้นะคะ ยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นอ่ะคันนี้แม็กก็จะแตกต่างกับคันเมื่อตะกี้นะคะพี่แม็กจะแตกต่างกันเนาะ นี่มีบันไดข้างนะคะ มีบันไดข้างให้นะคะ ด้านหลังนี่ด้านหลังก็สภาพสวยนะคะ นี่สี่คูณสี่ดิฟล็อกนะจ๊ะ มีกันชนหลังมาให้นะคะพี่ๆนี่เลยคันนี้เก้าเจ็ดเจ็ดห้าป้ายกระบี่นะคะ นี่ สภาพรถสวยนะคะบันไดข้างนะคะเพิ่งเอามาใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะแต่นี้เขาแกะมาให้แล้วนะคะ นี่ คันนี้นะคะคันที่สองเนาะ อ่ะ คันนี้นะจ๊ะอ่ะแล้วอีกคันนึงค่ะ คันนี้นะคะพี่ Isuzu D-Max Spark อี เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันเลยค่ะคันนี้นะคะราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะมือเดียวป้ายแดงไม่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะพี่ไม่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นมาเดี๋ยวตามฝนมาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่า นี่เลย ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้สองจุดนะคะพี่ นี่ ยางก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นอันนี้คันที่สามนะคะแม็กก็จะแม็กแตกต่างกันอีกแล้วนะคะแม็กไม่เหมือนกันเมื่อกี้นะคะแม็กเปลี่ยนอีกแล้วมีซุ้มปกล้อให้นะคะมีบันไดข้างนะจ๊ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวน้องฝนพามาดูภายในสักคันหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนะจ๊ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะเรียงตัวกันได้อย่างลงตัวเลยนะคะรับประกันว่ารถไม่มีชนมาอย่างแน่นอนค่ะรับประกันว่ารถที่ร้านนะคะไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะหากพี่ๆซื้อไปนะคะตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนจ้า อ่าสภาพสวยนะคะพี่สภาพสวยนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะจ๊ะ คันนี้นะคะอ่าภายในนะคะ ภายในนะจ๊ะ ให้ดูเลยในส่วนของ control ด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะเครื่องเสียงวิทยุอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ นี่เบาะนะคะสะอาดสะอาดไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยให้เห็นทุกรายละเอียดนิ้วนะคะเกียร์ธรรมดานะคะหกสปีดนะจ๊ะ นี่ค่ะ ปุ่มโฟวิน ปุ่มปุ่มโฟวินนี่อยู่ตรงนี้ นี่ปุ่มโฟวินนะคะ มีประแจแม่แรงมาอะไรมาให้ครบนะคะ พี่ตัวนงตัวน็อตนะคะ ที่ประตูยังอยู่ครบนะคะ มีจุดแต้มสีอยู่นะคะ สภาพยังอยู่ครบเนาะ นี่ค่ะ นี่เลย อ่ะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ด้านหลัง ยางอะไร ล้อก็ยังสภาพสวยงามนะคะอ่านี่สี่คูณสี่ดิฟล็อกนะคะ ด้านหลังก็มีกันชนหลังมาให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู มาดูฝั่งนี้บ้าง อ่า ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งนี้บ้างค่ะ คันนี้นะคะ ให้ดูกันแบบชัดๆ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์ตก่อนนะจ๊ะ นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันค่ะว่ารถไม่มีชนอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักนะคะ ว่ารถที่ร้านไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะจ๊ะ เก็บเก็บเก็บ <laughs> พี่ๆมั่นใจได้นะคะ ลองเปิดใจมาซื้อรถกับน้องฝนนะคะ มาออกรถกับน้องเนาะ พี่จะได้รถสวยรถเกรด เอ นะคะ ใครที่แบบว่าสนใจรถตอนเดียวโฟวินอยู่นะคะ มาปรึกษาน้องได้นะ พร้อมให้คำปรึกษานะคะ พร้อมให้คำปรึกษานะคะ อยากจะมาออกรถนะคะ กับน้องฝนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยเดิมจากป้ายแดงนะจ๊ะ อ่า อ่ะ คันนี้นะคะ เสร็จไปแล้ว เรามารีโวกันบ้าง เผื่อใครที่อยากได้ Toyota Revo นะคะ อ่า คันนี้เลยนะคะพี่ Toyota Revo นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ มือเดียวป้ายแดงนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ได้โฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ตัวรถสีขาวนะคะ ไฟไม่มีคราบเหลืองไฟใสกิ้งเลย เขาซื้อยังไงวะซื้อขับไหมอ่ะ เหมือนกับซื้อไม่ได้ขับเลยนะคะ ซื้อไปจอดไหมเนี่ย ซื้อไปจอดไหมนะคะ มีซุ้มปกล้อมาให้นะคะ เปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ แม็กแต่งนะคะ แม็กแต่งนะ อ่ะ มีบันไดข้างนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะจ๊ะ อ่ะ มาดูภายในกันนิดนึง อ่ะ นี่ ภายในเดี๋ยวน้องฝนขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ย <laughs> เหมือนเขาไม่เคยแกะกันเลยอะ แกะยากมาก แกะยากมากเลย อุ้ยเจ็บเล็บเก็บยากมาก รับประกันนะคะพี่แต่ว่ารถของที่ร้านนะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำถ้าหากพี่ซื้อไปนะคะตรวจเจอนะคะ ทางร้านรับซื้อคืนนะจ๊ะอ่าสติกเกอร์ก็ยังคงสภาพสวยนะคะ นี่สติกเกอร์นะจ๊ะยังคงสภาพสวยนะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ที่แผงประตูไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆ เอาภายในอุ้ยนี่ได้หน้าจอสัมผัสแล้วนะคะ หน้าจอทัชสกรีนค่ะนี่เลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ เกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ นี่เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ เพดานนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ ยังคงสภาพสวยอยู่เนาะ นี่ค่ะพี่ๆนี่เลยรถสภาพสวยเกรด เอ นะจ๊ะ อ่ะตรงนี้นะคะอุ้ยปรับไฟฟ้าตรงนี้เป็นที่ปรับเดี๋ยวนะไม่ชัด ตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกนะคะ ตรงนี้เป็นที่ล็อกปลดล็อกนะคะ อันนี้ล็อกกระจกนะคะ อันนี้ออโต้บานฝั่งคนขับ อันนี้ไม่ใช่ออโต้นะคะพี่ๆอ่ะ ให้ดูกันแบบละเอียดเลยละเอียดยิบเลยนะจ๊ะ อันนี้สี่คูณสี่ดิฟล็อกนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆก็มีกันชนหลังมาให้นะคะ นี่เลยของเขาก็คือสภาพรถสวยมากของน้ำฝนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะสองปี หนึ่งหมื่น กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ รับประกันโครงสร้างหลักนะคะ ว่ารถที่ร้านไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ หากลูกค้าซื้อไปนะคะตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนจ้ะ อ่ะมาดูภายในกันบ้างสักนิดหนึ่ง <coughs> นี่เลยนะคะ ด้านในเนาะเบาะก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะจ๊ะพี่ๆนี่เลยนะจ๊ะ สภาพคงสวยงามนะจ๊ะด้านในนะ อ่าใครสนใจ Toyota Revo คันนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้นะคะ ปรึกษากันได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้แล้วนะคะแบรนด์นี้นะคะมีโปรโมชั่น จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลค่ะ และมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ พี่ๆ คนไหนที่สนใจรถอยู่นะคะ ก็ปรึกษาน้องได้เลยนะคะ ของน้องไม่ใช่มีเฉพาะรถตอนเดียวโฟวินนะคะ รถครอบครัวของน้องก็มีนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวพาชมสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาชมรถสักนิดนะจ๊ะ รถครอบครัวนะคะก็มี Toyota Revo และ Isuzu D-Max นะคะ บรรทุกหนักได้ สอง ตัน สาม ตัน สี่ ตัน ห้า ตันนะคะ บรรทุกหนักได้นะคะ มีทั้งเพลาลอยและเพลาธรรมดาของน้ำฝนมีครบเลยนะคะพี่ราคาเริ่มต้นเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลย ตรงนี้เลยนะจ๊ะอ่าของในส่วนของคอกรั้วเพลาลอยนะคะ มี สิบ ชั้นครึ่ง จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย พร้อมวิ่งงานเลยค่ะพี่ พร้อมวิ่งงานช่วงล่างนะคะ เสริมมาแน่นมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูสักคันหนึ่ง อันนี้วาร์ปนะคะวาร์ป <laughs> เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างสักคันหนึ่งดีกว่าเนาะ อ่ะคันนี้ดีกว่านะคะ นี่เลยนะคะ ช่วงล่างของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหนบสาแหลกตรงเตงโช้คไฟคู่สกีนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ พี่มีมาให้ครบนะคะ พร้อมบรรทุกหนักเลยค่ะ นี่ ทุกคันเลยนะคะ ช่วงล่างแน่นๆทุกคันเลยนะคะ พี่ๆในส่วนของรถคอกนะคะ บรรทุกหนักได้ สี่ถึงห้า ตันนะจ๊ะ นี่ของน้องนะคะ มีทั้งสีเทาแรมโบสีขาว สีขาว แล้วก็สีเทาดำนะคะ คอกก็จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ในส่วนของรถคันเดียวคอกรั้วเพลารอยนะคะเผื่อใครที่สนใจอยากจะได้รถเอาไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ของน้องมีนะอ่ะส่วนรถตู้ทึบก็มีค่ะ ตู้ทึบเชิงพาณิชย์นะคะ นี่เลย Toyota Revo นะคะ ในส่วนของตู้ทึบนะคะ ก็จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยค่ะ จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย พร้อมวิ่งงาน พร้อมรับงาน ความสูงของตู้ก็จะอยู่ที่สองเมตรสิบนะคะพี่อ่ะคันนี้ก็เป็นโฉมหน้าหมูป่านะ D-Max ของน้องก็มีนะคะ D-Max นะคะ Isuzu D-Max Spark เอ็กซ์ เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ใส่ตู้ทึบมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลย <coughs> ของน้ำฝนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ หก เดือน ห้าพัน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ รับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถที่ร้านไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากพี่ซื้อไปนะคะ ตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนจ้ะอ่ะ ตู้ทึบนะคะ หรือจะเป็นรถห้องเย็น เอ็ม พี ซี Cool นะคะ ติดรบ ยี่สิบห้า นะจ๊ะ ของน้องก็มีนะคะ ความสูงมีทั้งเมตรแปด เมตรเก้า ตู้เบิ้ม ตู้เบิ้มตอนนี้ยังไม่มี มีเมตรแปดกับเมตรเก้านะคะพี่ นี่เลย Toyota Revo นะคะ Single Cab สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ได้โฉมหน้าหมูป่านะ โฉมหน้าหมูป่านะจ๊ะ อ่ะ คันนี้ เอ็ม พี ซี Cool อันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันเลย คันนี้เป็นเพลาลอย ไม่ห้าหมื่นกว่าเท่านั้น ได้โฉมหน้าหมูป่าเหมือนกันเลยนะคะพี่ แบบนี้เลย รถทุกคันนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ อ๋อ คันนี้ไม่ได้เป็นเพลาลอย เพลาธรรมดานะจ๊ะ เพลาธรรมดา อ่ะ นี่ตู้ทึบอีกคันนึง เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนดีกว่านะ อันนี้น้องเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาไปล้างให้ ล้างชงให้นะคะ พี่อย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมสกปรกจังเลย <laughs> ไม่ใช่นะคะ น้ำฝนยังไม่ได้ทำความสะอาดนั่นเองค่ะพี่ๆ รถเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆนะคะ นี่ตัวรถนะคะ สภาพสวยนะคะ นี่ อันนี้ด้านหลังนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะคะ อยากจะได้รถนะคะ เอาไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้นะคะ น้องฝนนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่าย มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาออกรถกับน้องฝนนะคะ ปรึกษาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ปรึกษาน้องได้นะคะ ไม่ว่าพี่อยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดอะไรนะคะ พร้อมให้พร้อมไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวไปปิดด้านหน้าดีกว่านะคะ <laughs> เผื่อใครที่สนใจรถอยู่นะคะปรึกษาน้องได้เลยนะคะพร้อมให้คำปรึกษานี่เลยบรรยากาศที่ร้านนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เห็นบรรยากาศนะคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะบ๊ายบาย